ไป ไป สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็ทุกคน วันนี้ผมก็จะเข้าป่ามาอีกนะ แต่ผมไม่ได้ไปเหมือนที่เมื่อวานแล้วก็คือ ตรงนี้ก็คือที่ไม่ไกลนะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นเวลาจะเที่ยงแล้วนะทุกคนแต่ไม่มีแสงแดดเลยนะทุกคน แล้วก็มาคนเดียวเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน ไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคน อ๋อ ลื่น เหยียบหินที่ลื่นเลย นี่นะผมก็จะไป ไม่รู้จะมีที่แบบให้พักไหม แต่ก็ผมจะเอาข้างน้ำนะ ลองเดินไปข้างหน้านี้ดูก่อนเพราะว่า ไม่รู้ว่าใช่หน้าผาหรือเปล่าถ้าใช่หน้าผาผมก็จะย้อนกลับเลย อาจจะเป็นหน้าผานะผมว่า วันนี้ฝนน่าจะตกนะทุกคนช่วงเย็นเพราะว่า เมื่อเช้าก็ตกลงมานิดนึง ช่วงประมาณ6 โมงกว่านะ ดูกัน ตรงเนี้ยผมกลัวว่าจะเป็นหน้าผาไงทุกคนถ้าเป็นหน้าผาก็ผมก็จะ ย้อนกลับ เลยนะ ลองดูกัน โอ้ดูหน่อไม้ ทางก็รกนิดหนึ่ง แต่ก็ยังดีอยู่นะรกไม่มากเท่าไหร่ ก็พอเดินไปได้อยู่ นี่ตรงนี้ ทำไมโล่งจัง โอ้ชัวร์เลยทุกคนเป็นหน้าผา เห็นไหม โอ้ หน้าจอผมสว่างเลยนะเมื่อกี้ ดูดิ นู่นก็บนยอดเขานู่นไกลเลยนะที่นี่ ตรงนี้หน้าผานะด้านล่างก็เป็นหน้าผายาวลงไปเลยอ่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ไหมทุกคนเราจะเห็นทางนั่นน่ะ จะมีนั่นน่ะแถวๆนั้นน่ะมันเป็นทาง มันมีนักท่องเที่ยวเดินด้วยแถวเนี้ยผมเคยเห็นอยู่ ถ้าไม่รกนะมันเป็นทางเลยแต่มันเป็นหน้าผาแต่เขาทำทางไว้ งั้นก็ น่าจะไม่ได้นะทุกคนต้องย้อนกลับไปด้านหลังนู่นนะ บริเวณนู้นน่ะ ไป เราย้อนกลับกัน เมื่อวานนี้คือไม่ได้นอนเลยนะทุกคนวันนี้ผมก็ กะว่าจะมานอนด้วยแหละ เสียงน้ำก็อยู่ด้านล่างนู่นเลย ก็ตามเสียงน้ำนั่นแหละ เหนื่อยนิดหนึ่งนะเนี่ย น่าจะทางนี้ นี่แหละมั้งที่เป็นทางที่พวกมาประจำนะ หาดูเห็ดด้วย ถ้าเจอนี่คือโคตรเยี่ยมอ่ะ เฮ้ยแมลงวันเยอะมากทุกคน ชอบมาตอมตาตอมจมูก นี่ตรงนี้ทุกคน ผมจำได้นะตรงนี้เป็นที่เห็ด ไม่รู้ว่าขึ้นหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้ว หรือว่ายังไม่ขึ้นนั่นแหละทุกคน ไม่น่าจะขึ้นนะ เห็ดไม่มีอ่ะ ถ้ามีก็คงจะเจอนะ แมลงวันเยอะมากๆเลยทุกคน ขาผมนี่หนามที่มันนั้นยืนทุกคนยังเจ็บอยู่เลยนะ เหมือนแบบว่าฝังข้างในอ่ะทุกคน แต่แผลก็คือแบบหายไปแล้วนะแผลที่แบบโดนจิ้มมานะสงสัยว่า มันยังเป็นแผลอยู่ด้านในนะ โหมันแรงนะ ทางนี้คือเรียบนะน่าจะเป็น ทางของคนหาหน่อไม้นะ เดินทีวีนี่ก็ใกล้น้ำอยู่นั่นเองนะ เดี๋ยวไปก่อนเอาไปปัด หาดูก่อนจะหาแถวนี้เปล่า ใครวะ เก็บไปแล้ว ฮะ สวัสดีครับ มาทำอะไรพี่
เก็บมาหน่อยเลย
ใจกวย
นี่เปิดเลย ไฮไว้
ฮะ
ไฮไว้
เดี๋ยวมาเกลปล่อยทิ้งเดี๋ยวละ
เดี๋ยวปล่อยไม่ได้เลย
ใจกวยนี่กะ
ยังไง
พี่เป็นใครเนี่ย
ไฮไว้
โอ้ย พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อน ใจเย็น ใจเย็นพี่ พี่มาทำอะไรอ่ะ ฮะ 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 อะไร ไปพี่ไปผมจะไปพักแถวๆนู้นก็ได้ ถ่ายไว้
ทำไม
อะไรนะ
ไปเลยไปเลย
พี่ไปก่อนเลยแล้วผมตามไป ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไปพี่เดี๋ยวผมตามไป ไม่น่าไว้ใจนะผมจะไม่ไว้ใจพวกนี้อีกแล้ว ไว้ใจไม่ได้ทุกคนเมื่อกี้มันบอกว่าไปก่อนเลยให้นำไปก่อนเลยอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่เอาไม่ยอมนะ ไปเลยพี่ไปเลย ต้องถือไม้ไปเลยนะ เข้ามานี่ยังไงก็ฟาดแน่นอนแหละ ไม่น่ารอดถ้าเข้ามานะ พี่ไปเลยไปเลย ไปพี่ไปนู่น พี่ไปไหนก็ไปเถอะ ทางใครทางมันพี่ เดี๋ยวที่เยอะ ใจไว้ ไปพี่ไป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  โอ้ ตอบ ไปพี่ไปเลยไปเลย
โดนจากลูกอะไรพี่อะไรเงี้ย
โอเคพี่โอเคโอเค มันบอกว่าไงอยากกวนตีนเยอะ ผมก็ขับไป โอ้ตรงนี้ก็ติดน้ำเลยนั่นเนี่ย ได้ไหมแถวนี้ ที่ได้เปล่า ไม่ค่อยมีที่ผูกเปนะ ถ้าจะมีเนี่ยดีเลยนะเนี่ย ไปด้านนี้ก่อน ถือมาไหมกัน เดี๋ยวผมนอนตรงนี้ก่อนก็ได้ทุกคน เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผูกเปกันตรงนี้นะ น่าจะได้อยู่ งั้นเดี๋ยวผมจะขอ ผูกเปก่อนนะทุกคน แล้วก็น่าจะจุดไฟ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะทำอะไรกันมาไป นี่นะทุกคนผมก็ได้ ผูกเปเสร็จแล้วนะ นี่แต่ก็เหลือจุดไฟนะผมว่าจะ จุดไฟบริเวณนี้นะตรงนี้เลย ผมจะ เตรียมของเลยที่ผมพกมาใช่ไหมนี่ก็ มีไฟแช็กนะทุกคนแล้วก็ผมรู้ไงว่าวันนี้จะเข้าป่าผมก็เลยพกอันนี้ อะไรนะยางในเหรอ น่าจะใช่นะ ไปดูก่อนนะ นี่เลยเห็นไหม ยางในนะ ก็ไฟแช็ก เดี๋ยวอันดับแรกผมก็จะ ตั้งกล้องเลยทุกคนแล้วก็เริ่มจุดไฟกันเลยไป นี่เลยนะทุกคนผมก็จะ จุดไฟตรงนี้แหละ ตอนนี้ผมก็ได้หักเศษไม้มานะ น่าจะจุดไฟได้อยู่เศษไม้พวกนี้ ต้องรอดูว่าจะติดไหม ลองใส่ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ถ้าได้แบบเริ่มติดก็ใส่ เยอะได้นะ ตอนนี้ผมก็จะหา ฟืน หาฟืนแป๊บนะทุกคนฟืนไม่ค่อยเท่าไหร่ ประมาณนี้เลย แต่คนเมื่อกี้ผมดูนะน่าจะหายไปแล้วเพราะว่าผมเห็นเดินขึ้นไปทางด้านบนนู้นนะ ต้องจะติดแล้วแหละ เก็บไฟแช็กก่อน เดี๋ยวลืมอ่ะ เรียบร้อย โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะ ขอ นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวหาฟืนเพิ่มนะเพราะว่าฟืนแค่นี้น่าจะไม่พอจริงแหละ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ จุดไฟแล้วก็ผูกเปเสร็จแล้วนะนี่กองไฟผมเลย เดี๋ยวว่ารอไฟติดเสร็จเดี๋ยวผมจะ เดินไปสำรวจบริเวณรอบๆนะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมเพราะว่าผมไม่ได้มาที่นี่ก็ ค่อนข้างนานเลยนะทุกคน แต่ก็ต้องระวังนะไอ้คนเมื่อกี้เพราะว่าผมเห็นนะมีดมันน่ากลัวมากทุกคนเล่มแบบ ใหญ่กว่ามือผมอะเล่มอะนะแล้วก็มีอะไรไม่รู้อะ มีดน่ากลัวจริง เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมาป่ะถ้ามาก็ผมก็ต้องใช้มีดผมนั่นแหละป้องกันตัวนะ แต่ดูแล้วแบบว่าน่าจะเป็นพวกกะเหรี่ยงนะทุกคน อาจจะเป็นนายพรานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่แน่ใจเลยแต่เห็นมันอะไล่ผมไม่ให้มาที่นี่นะแต่ผมก็จะมาเพราะว่าผมรู้ไงว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ของมันแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันอะทำอะไรไว้ที่นี่หรือเปล่าทุกคน งั้นเดี๋ยวผมจะขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วก็รอดู ว่ามันจะมาแบบถ้ามาผมก็จะพยายามไล่มันออกห่างที่นี่ก่อนเลยนะไป ก็ทุกคนระหว่างนี้ผมขอ นอนพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว จุดไฟไว้ตรงนี้แหละ น่าจะไล่ยุงให้ผมได้อยู่แต่ผมจะนอนพัก แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแหละ อากาศก็ได้อยู่นะทุกคนเย็นแล้วก็ร้อนร้อน เฮ้ย เฮ้ย
ทำไม
ไป ไป
ทำไม
เออ
ทำไม
เออ ไป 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 ไป
我นี่ไง
เฮ้ย ไปเลย ไปเลย ไป ไป
จบแล้วเลย
ไป อย่าเชื่อ อย่าเชื่อ ลือ
ทำไม โอ้ เอ้ย
ไป ไป
ทำไม
เออ ไป ไป อุ้ย อุ้ยมดทุกคนนะ มดเต็มไม้เลย ไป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  เดี๋ยวเหวี่ยงรังมดใส่มันดีกว่า
ไปช่วยดา
ไปไป โง่ คำเดียวเลยแหละต้องพลึง ต้องเจอ ไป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  ไม่อยู่แล้วเว้ย ไปเลยนรก นะทุกคนเก็บของดีกว่า ไม่งั้นมันมาแน่นอนแหละ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะขอเก็บของเก็บอะไรให้เสร็จนะแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาคุยกันแป๊บนึงเก็บของแป๊บมันดับไฟผมเลยนะเห็นไหม ไป โอเคครับทุกคนผมก็ได้ออกมาจากจุดเมื่อกี้แล้วนะ ก็ สรุปไม่ได้ที่นอนนะทุกคนก็น่าจะ ไม่เอาดีกว่าวันหน้า ต้องมาเจออะไรแบบนี้นี่คือผมเข้าป่าไม่สนุกเลยแบบว่าระแวงไปหมดถ้าแบบว่าเข้าป่าแล้วไม่เจออะไรนะก็คือน่าอยู่หน่อยแต่นี่คือแบบมาเจอแบบนี้คือ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมจะว่าจะเดินทางกลับแล้วทุกคนโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ